We're a maximum security prison. You'll be handling rehab prisoners. But here we also have punishment cells, and death row cells.
โหต้องบอกว่าความรู้สึกระหว่างดู The Apprentice นะฮะมันเป็นหนังที่เรารู้สึก กดดันมากเป็นด้วยทั้งตัวเรื่องครับแล้วก็วิธีการเล่าเรื่องการตัดต่อเสียงประกอบเรารู้สึกว่าโอ้โหเราอินไปกับหนังเรื่องนี้
เรื่องของนักโทษประหารเนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าส่วนที่ยิ่งโดดเด่นคือว่ามันเล่าจากมุมมองของตัวเพชฌฆาตหนังมันเปิดหูเปิดตาเกี่ยวกับชีวิตเบื้องหลังแล้วเราเชื่อว่ามันมีความจริงเนี่ยผสมอยู่เยอะมากเพราะฉะนั้นมันก็เป็นหนังที่ดูแล้วสนุก
รอที่จะชมภาพยนตร์เรื่องนี้มานานแล้วนะครับทราบตั้งแต่ตอนที่ภาพยนตร์เนี่ยถูกได้คัดเลือกให้ไปฉายที่เทศกาลภาพยนตร์คานส์
มันดูสนุกมากแล้วก็มีความเข้มข้นตื่นเต้น ระทึกอยู่รู้สึกว่าหายใจไม่ทั่วท้องอยู่ได้ตลอดเวลา
ถ่ายทำที่ดีมี production ที่ดีแล้วก็โดยเฉพาะการตัดต่อแล้วว่าการตัดต่อของคุณลีชาตาเมธีกุลเนี่ยก็ดีมากคือมันเล่าเรื่องแล้วก็คือชัดเจนอ่ะ
เนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนจนเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นหนังอาร์ตจนเราเข้าไม่ถึงเพราะมันเป็นเรื่องของจิตใจของมนุษย์สะท้อนให้เห็นถึงสัจธรรมบางอย่างในชีวิตซึ่งคิดว่ามันมีคุณค่าอยู่ในตัวของมัน
Dia orang commit crime mesti kena hukum lah.
Kalau kita kasih dia rehab, dia boleh berubah ke? Kalau kita tak kasih dia chance, macam mana kita tahu dia nak berubah ke tak?
Apa? Kau ingat aku siapa ya? Kau masuk sini, kau ingat kau boleh bilang aku apa betul apa salah ya? Ya memang aku pandai bunuh orang. So what?